มีคนถามผมว่าผมใช้บัตรเครดิตใบไหนบ้างใช่ไหมครับ ต้องบอกก่อนว่าบัตรเครดิตใบไหนเนี่ยแล้วแต่คนจริงๆนะครับ ซึ่งแต่ละคนนะครับจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ ผมแค่แชร์ในสิ่งที่ผมใช้แล้วกันนะฮะ แล้วก็บัตรเครดิตใบไหนนะครับอยากให้ผมใช้ก็ลองส่งมาที่ inbox ดูนะครับแล้วก็ผมจะได้ลองเปิดประสบการณ์ในการใช้นะฮะ บัตรใบแรกของผมนะครับก็คือบัตรเนี้ยใช้มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะฮะ อันเนี้ยบัตรโลตัสนะครับ บัตรเครดิตโลตัสนะครับเวลาที่คุณไปรูดเติมน้ำมันคุณได้รับส่วนลดเงินคืนสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเยอะมากทุกคนเพราะว่าผมใช้รถเยอะเติมน้ำมันเยอะ บัตรใบเนี้ยช่วยประหยัดค่าน้ำมันได้อย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะที่เราไปซื้อของในโลตัสใช่ไหมครับ เราจะมีแต้มมีคะแนนใช่ไหมและแต้มคะแนนเนี่ยนะครับเขาจะแปลงเป็นคูปองส่วนลดเงินสดที่สามารถเอาไปลดได้ทันทีเวลาที่จ่ายตังค์ที่โลตัส โอ้โห อันนี้คือคุ้มมากๆ ใบที่สองนะครับที่ใช้นะครับมันคือบัตรกรุงศรีโฮมโปรนะครับ บัตรเนี่ยนะฮะคนที่เป็นนักอสังหาริมทรัพย์แบบผมเนี่ยจำเป็นจะต้องมีนะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณจะ renovate บ้านคุณจะต้องซื้อของตกแต่งบ้านต่างๆใช่ไหมครับ บัตรกรุงศรีโฮมโปรเนี่ยดีมากๆ เพราะว่าคุณจะสามารถได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ทุกค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดคุณใช้บัตรกรุงศรีโฮมโปรในการรูดชำระสินค้านะครับ แถมคุณยังได้แต้มนะครับที่สามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นไมล์เปลี่ยนเป็นส่วนลดพิเศษตามร้านอาหารต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายครับ บัตรใบที่สามนะครับ บัตรใบนี้ผมรักมากแล้วก็ใช้มาตลอดนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมเนี่ยไปทำธุรกรรมในแบงก์เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะช่วยลัดคิวได้นะครับ คือบัตรกสิกรไทย Wisdom นะครับ บัตรใบนี้ข้อดีคือมันมีฟิตเนสให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์เรื่องแคชเชียร์เช็คนะครับ เวลาที่คุณออกแคชเชียร์เช็คเนี่ยไม่เสียตังค์เลยนะครับ แค่มีบัตร Wisdom กับบัตรประชาชนโอ้โหมันดีมากนะครับ แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยครับพวกของขวัญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่กสิกรเขาส่งมาให้นะตอนนั้นผมได้ Apple AirTag เนี่ยเขาส่งมาให้ฟรีนะครับผมว่าเป็นการที่ดูแลลูกค้าได้ดีมากๆเลยนะครับใบที่สี่นะครับเป็นของ เอส ซี บี First นะครับบัตร เอส ซี บี First ก็คล้ายๆกับบัตร Wisdom นะครับแต่สำหรับไลฟ์สไตล์ผมนะครับเหมาะกับบัตร Wisdom มากกว่าผมเลยไม่ค่อยได้ใช้บัตรนี้เท่าไหร่น่าเสียดายนะครับแต่ก็บัตรใบนี้นะครับเป็นบัตรใบที่ผมยังถืออยู่นะครับเพราะว่าในวันที่ผมเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำบัตรเครดิตใบอื่นๆได้นะบัตรเครดิตใบนี้เขาให้เราเอาเงินฝากเขาไปค้ำนะครับก็เลยได้บัตรใบนี้มานะครับก็เลยยังเก็บไว้อยู่นะฮะก็เป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากนะฮะใบสุดท้ายที่ติดในกระเป๋าผมประจำนะครับก็คือบัตร American Express ครับคือบัตรเนี้ยบอกเลยครับว่าเป็นบัตรที่ผมชอบแล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ผมมากที่สุดนะครับเพราะว่าบัตรเนี้ยเป็นบัตรที่สามารถที่จะได้แต้มนะครับจากทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่า ad โฆษณานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณรูดซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการดูแลนะครับเปรียบเสมือนมีเลขาส่วนตัวเลยนะครับของบริการ Travel นะครับของ Amex เนี่ยเวลาที่เรา plan การท่องเที่ยวเนี่ยเราได้ call center เนี่ยช่วยเราเนี่ยในการเลือกตั๋วเครื่องบินเนี่ยคืออันนี้แบบดีสุดๆเลยครับมันช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากเลยนะครับแล้วก็พอมีบัตรใบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับอีก สองใบนะที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ใช้ priority pass จากเขาเลยนะครับเพราะว่าบัตร Amex เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะสามารถเข้าได้คนเดียวก็จริงนะแต่ว่ามันเข้าได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งทุกคน บัตรใบเนี่ยถึงต้องจ่ายปีละ สี่หมื่น ต่อปีนะแต่ว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมสุดๆนะครับนี่เขาไม่ได้จ่ายนะนี่ผมพูดจริงแล้วคุณใช้บัตรเครดิตแบบไหนเพราะอะไรบ้างนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะฮะจะได้แลกเปลี่ยนกันเผื่อผมจะไปสมัครตามคุณบ้างนะครับ